อย่างกลุ่มอาชีพของคุณปรีชาที่คุณอริยาได้อ่านไปเนี่ยมีคำถามเขาก็คงถามว่าเขาจะได้เยียวยาหรือเปล่า
ค่ะ อืม
กลุ่มอาชีพไหนได้เยียวยาบ้างทุกอย่างมันหยุดชะงักไปแต่หนี้สินปากท้องไม่ได้หยุดไปด้วยเมื่อวานนี้ครม.ก็ประชุมแล้วมีมติว่าจะเยียวยา
ค่ะ
ในโครงการเราชนะ
อืม
นะมาฟังกันต่อครับว่าอ้าวแล้วอาชีพไหนได้บ้างรายละเอียดมาตรการเป็นอย่างไรมันจะครอบคลุมคนที่ได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดติดตามพร้อมกันนะครับในขีดเส้นใต้วันนี้กับคุณสุภาพ คลี่ขจายครับวันนี้อาจารย์อยู่ในสายนะฮะอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับคุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้มีประเด็นที่จะขยายความและสรุปให้เข้าใจง่ายๆเรื่องการเยียวยาครับ มีหลายมาตรการหลายประเภท เอาประเภทนี้ก่อนครับ เอาเรื่องของการแจกเงินก่อน รัฐแจก สามพันห้าร้อย บาท สองเดือน รอบก่อนเนี่ย ห้าพัน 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 สามเดือน รอบนี้ สามพันห้าร้อย สองเดือน โครงการนี้ใช้ชื่อว่าเราชนะ ถามว่าแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ ตอบว่าให้รอครม.อนุมัติในสัปดาห์หน้าวันที่สิบเก้ามกราคม พอครม.อนุมัติแล้ว ก็จะได้เงินภายในมกราหรือกุมภานี่แหละ ถามว่า สามพันห้าร้อย สองเดือนเนี่ยใครได้ใครได้ใครไม่ได้ เอาอย่างนี้ ตัดคนที่ไม่ได้ออกก่อนง่ายกว่า คนที่ไม่ได้ก็คือข้าราชการ คุณไม่ได้รับผลกระทบอะไรก็เหมือนคราวที่แล้วคุณไม่ได้เจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจ คุณไม่ได้รับผลกระทบไม่ได้ ส่วนอาชีพอิสระ คนที่เป็นเกษตรกร เดี๋ยวเขาจะแยกออกไปไว้หมวดหนึ่งอีกต่างหาก ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคม เขาแยกออกไปต่างหากไม่เกี่ยวกับ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สองเดือนนี้ เอาทีนี้นอกจาก สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สองเดือนแล้วมีอะไรอีก มีคนละครึ่งครับ คนละครึ่งเนี่ย ของเดิมที่มีกันมาอยู่แล้วเนี่ย คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังบอกว่า คนละครึ่งเนี่ย
เทาความเดือดร้อนนั้นก็จะครอบคลุม
ระยะแรก
ทุกกลุ่ม
ลงทะเบียนไปแล้วสิบล้าน ระยะที่สอง เพิ่มอีกห้าล้าน สิบห้าล้านแล้ว คราวนี้จะขออนุมัติครม.ที่จะประชุมกันในวันที่สิบเก้านี้อีก จะขอให้เปิดลงทะเบียนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้านคน หนึ่งล้านคน ถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่หนึ่งล้านคนเนี่ย จะเริ่มใช้เงินได้ภายในวันที่ยี่สิบห้ามกรานี่เร็วเห็นไหมเร็วแล้ว ทีนี้ รัฐมนตรีคลังยังบอกว่าเฉพาะคนละครึ่งเนี่ย มันจะทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ ห้าหมื่น ล้าน นี่นี่ในเชิงเศรษฐกิจนะ อ่าทีนี้ นั่นเรื่องหมวดของการแจกเงิน ทีนี้หมวดของที่ว่าด้วยการลดค่าใช้จ่ายของประชาชน ไม่ได้เป็นเม็ดเงินหรอก แต่ว่าลดการใช้จ่ายลดภาระของเรา ลดอะไรล่ะ ลดค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟที่จะจ่ายในรอบเดือนกุมภามีนาเนี่ย เขาจะลดให้ ลดเท่าไหร่ลดยังไงอันนี้ท่านผู้ชมต้องไปติดตามต้องดูรายละเอียดเอาเอง เพราะมันเกี่ยวข้องกับเราเยอะ เราอยู่ในค่ายไหนเราใช้ไฟเท่าไหร่ต่อเดือนเราใช้น้ำเท่าไหร่ต่อเดือน ต้องไปดู แต่เอาเป็นว่าผู้ที่ใช้ไฟน้อยใช้น้ำน้อยเนี่ย แปลว่ามีรายได้น้อยก็จะได้รับส่วนลดมาก คนที่ใช้น้ำมากใช้ค่าไฟมากก็แปลว่ามีรายได้ดีขึ้นก็จะได้รับส่วนลดน้อย อย่างที่บอกว่า อันนี้มันไม่ได้เป็นเม็ดเงินเข้ามาหรอก แต่ว่ามันจะประหยัดเงินที่จะ ที่จะจ่ายได้ หลังจากนั้นรัฐบาลค่อยไปคิดเอากับ ไฟฟ้าประปาอีกทีหนึ่งช่วยกันคิดว่าเออเมื่อไฟฟ้าประปา เขาขาดรายได้ตรงนี้ไปเนี่ยเขาจะไปเรียกคืนจากรัฐบาลยังไงอาจจะเป็นเรื่องของการหักเงินนำส่งให้คลังเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนั่นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ถัดมา หมวดที่ว่าด้วยยืดเวลาช่วยลูกหนี้ คนที่เป็นหนี้ อินุงตุงนังกันอยู่เนี่ย โครงการพักหนี้เดิมเนี่ย มันหมดอายุไปแล้ว คราวนี้จะยืดเวลาใหม่ อันนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะขอได้แต่เฉพาะธนาคารเฉพาะกิจของรัฐเท่านั้นนะ สถาบันการเงินธนาคารของเอกชนเนี่ย คงไปบังคับอะไรเขาไม่ได้แล้วแต่เขาจะพิจารณา แล้วที่เจาะลงไปผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเกาถูกที่คันมากก็คือนี่ฮะ เลื่อนจ่ายหนี้บ้านกับหนี้รถไปสามเดือน ทุกวันนี้คนที่เป็นหนี้เนี่ย เป็นหนี้ผ่อนบ้านกับเป็นหนี้ผ่อนรถ และเป็นดินพอกหางหมูกันอยู่เยอะแยะไปหมดตอนนี้ อันนี้เขาจะ เขาจะเลื่อนจ่ายหนี้ให้ ท่านก็ไปติดต่อกับธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่สามสิบมิถุนา ไปดูเอาเองว่าเขา เขาเลื่อนจ่ายให้ถึงไหนยังไง ถัดมาเรื่องบัตรเครดิต เป็นหนี้ของคนชั้นกลางมากที่สุดบัตรเครดิต ส่วนใหญ่สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย จ่ายดอกเบี้ยขั้นจ่ายขั้นต่ำทั้งนั้น ที่เหลือก็แบกภาระดอกเบี้ย สูงมาก ธนาคารสถาบันการเงินเขาชอบมากเลยจ่ายขั้นต่ำเนี่ย เพราะว่าที่เหลือมันเป็นดอกและดอกแพง ฉะนั้นลองดูซิว่า จะทำยังไงให้ดอกที่ค้างจ่ายอยู่เนี่ย จ่ายขั้นต่ำแล้วที่เหลือ สมมติจ่ายแสนหนึ่งจ่ายเป็นหนี้อยู่แสนหนึ่ง จ่ายขั้นต่ำ เจ็ดพัน ที่เหลืออีกเก้าหมื่นสามนี่ ดอกมหาศาล ไปดูที่ว่าจะทำยังไงกดดอกตัวนี้ให้มันลงมา เพื่อที่จะไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นภาระมาก อันนี้ต้องไปดู ถัดมาอีกหมวดหนึ่ง หมวดว่าด้วยการช่วยเหลือสภาพคล่องให้นักธุรกิจ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะขอความร่วมมือให้สถาบันเจ้าหนี้เร่งช่วยเหลือตามความเหมาะสมกับประเภทสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนี้จากสินเชื่อระยะสั้น จะขอยืดให้เป็น สินเชื่อระยะยาวขึ้นหน่อยได้ไหม ไม่ว่าจะพักเงินต้น แล้วก็พักดอกไปดูซิว่าทำได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนสินเชื่อฉุกเฉิน สินเชื่อฉุกเฉินนี่ เปิดโอกาสขยาย คำขอออกไปอีก ที่ธนาคารออมสินเขาทำอยู่เนี่ย เขาจะขยาย ออกไปอีกวันที่สามสิบมิถุนาอ้าวท่านยังพอมีเวลา ไปดูเถอะไอ้สินเชื่อฉุกเฉินเนี่ย ท่านเข้าเกณฑ์หรือไม่เข้าเกณฑ์ยังไงไปดู ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส เขาก็ขานรับเขาก็ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้หลายแบบ ส่วนใหญ่ก็กู้ไปซื้อบ้าน ใครเป็นลูกค้าก็ไปหารายละเอียดกันเอา นี่คือเนื้อหาโดยสรุปของมาตรการต่างๆที่จะเป็นการบรรเทาช่วยเหลือผู้ประสบผลกระทบจากโควิด ประเด็นที่จะนำนโยบายมาปฏิบัติอันนี้มีปัญหา คราวที่แล้วเนี่ย ก็มีปัญหาทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ประสบการณ์มาแล้วนี่ว่าคราวที่แล้วที่มีปัญหามีตรงไหน คราวนี้เนี่ยต้องอุดจุดอ่อนให้ได้เอาประสบการณ์ที่ มันเกิดปัญหามาคราวที่แล้วเนี่ยมาแก้ปัญหาเสีย เช่นไอ้ความผิดพลาดของข้อมูล Big Data ผิดพลาด Error ที่ทำให้คนลงทะเบียนไม่ได้ หาว่ากรอกข้อมูลไม่ตรงมั่งหาว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกไม่ตรงมั่งทั้งๆที่เขากรอกตรงทำให้เขาเสียสิทธิ์ อันนี้เขาก็วุ่นวาย ทำยังไงไม่ให้เกิดซ้ำ ข้อมูลที่ผิดพลาดคราวที่แล้วก็เยอะ คนตายแล้วก็ยังมีสิทธิ์อยู่ คนยังอยู่แท้ๆแทงจำหน่ายว่าตายแล้วอย่างนี้ต้องไม่มีเกิดซ้ำ หรืออีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ คราวก่อนเนี่ยก็ประกาศกันเปล่าเปล่าเปล่าแต่เอาเข้าจริงๆเข้าถึงได้ไม่จริง เงื่อนไขเยอะเรื่องมาก รอกันเขาเรียกว่ารอกันเหงือกแห้งอ่ะไม่เอาดีกว่า สุดท้ายที่เข้าถึงแหล่งเงินกู้เนี่ย น้อยมาก โจทย์ก็คือว่าจะแก้จุดอ่อนตรงนี้ยังไง ที่จะให้เข้าถึงจริงๆ ผมจำได้ว่าผมเคยสัมภาษณ์คุณทัศพล เบโรเวลคุณโจ ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทไทยแอร์เอเชีย เมื่อเดือนกันยาเขาไปพบนายกมา ตอนบ่ายตอนเย็นก็ มานั่งให้สัมภาษณ์ผม บอกว่านายกรับปากแล้วเรื่องซอฟต์โลนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้ คุณโจก็ดีใจมาออกโทรทัศน์ชื่นชมนายกใหญ่ นี่ผ่านไปกี่เดือนแล้วล่ะ คุณโจบอกอีกทีเมื่อวานยังไม่ได้เลยครับ อุตส่าห์ดีใจว่านายกรับปากว่าเดี๋ยวจะทะลวงท่อให้ แต่สุดท้ายยังไม่ได้ จนเดี๋ยวนี้ และคราวนี้ก็ควรจะต้องทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำอีก ก็เอามาขีดเส้นใต้ ขยายความให้ฟังเที่ยงวันนี้ครับ คุณกอล์ฟฮะคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับนะฮะก็เป็นรายละเอียดที่ประชาชนเขาเฝ้ารออยู่ว่าจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
หลายคนก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วก็ลองไปตรวจสอบดูว่าเราเข้าหลักเกณฑ์หรือเปล่านะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ